สวัสดีครับวันนี้เราพามาดู
แต่ถ้ากระท่อมมัน แบบไป
กระท่อมหรือกระหน่ำไม่รู้พี่ ว่ากระท่อมอะแต่ว่าทรงโมเดิร์นนะมีชานมีระเบียง
อ่า
หลังนี้ก็เท่าไหร่พี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ประมาณ
<laughs> ฮะ น่าจะไอ มันมีเหมือนบ้านนั่นแหละ
อืม
ก็ขายบาทนะ
ประมาณประมาณกี่บาทหลังนี้
สี่สี่พันกว่านะ
สี่พันฝ่าสี่พันฝ่านี่เราซื้ออะไรบ้างครับผม
ก็ซื้อกระเบื้อง
บ้านร้อนสัก
<coughs> ซื้อเสา
ซื้อเสากระเบื้องมือสองเสา ไม้พวกนี้เป็นไม้แพเรต
ครับ
ดูโหไม้แพเรตนะครับก็มา สุดยอด สวย แล้ว ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิด เราซื้อของมือสองแต่เราจ้างเขามันเกินสี่พันไหม
น่าจะเกิน
น่าจะเกินนะ
ครับ
เราถึงเราจะซื้อของพวกเป็นไม้เก่าซื้อกระเบื้องเก่า แต่ว่าเกิดเราจ้างเขาหมดน่าก็จะเกินเกินเกิน
เกิน
แต่ว่าเกิดราคานี้คือราคาสี่พันนี่คือราคาที่ว่าเราหาซื้อของมือสอง ไม้ไม้มือสองแต่ไม้โอ้โหสุดยอดนะดูครับดู
<laughs>
นี่เขาเรียกทรงอะไรที่ modern ไหม modern นะ
ครับ
มีมันกี่เมตรรู้ไหม
มันไอ
ในห้องในห้องในห้องเนี่ย
ในห้องสามเมตร
ในห้องสามคูณสาม ก็ เป็นที่พักอาศัยนะครับ อยู่ตามในสวน มาทำสวนก็พี่ก็ทำไว้ไว้เวลาเข้าอยู่ในสวนเขา ก็เป็นบ้านนี้มีระเบียงครับต่อไปเขาจะทำชานก็สวยๆมาฝากกันประมาณงบประมาณสี่พัน สี่พันนี่คือเรา เราซื้อของเอง หรือมีของอยู่แล้วคือของที่มันเป็น นั่นนะเป็นไม้ดัดแปลงเอาแล้วก็เป็นกระเบื้องแต่พี่ว่าถ้าเกิดเราซื้อของหมดจ้างเขาจ้างเขาด้วยน่าจะเกิน
เกิน
เป็นก็น่าจะเหยียบหมื่นนะเนาะ
นะ น่าจะเก็บหกเจ็ดพันนั้น
อืมแต่ว่านี่คือของคือเป็น ของ
จะ
ซื้อซื้อแบบมือสองอะแล้วก็พวกไม้ก็คือไม้ตามที่มีอยู่แล้วแล้วเช้าพามาชมสวนบ้านกระหน่ำน้อยครับกระหน่ำสวยไหม นี่มีชานระเบียงไว้นั่งกินข้าวชมสวนถั่วสระว่ายน้ำปลูกผักดูพี่ปลูกอะไรมั่งครับผม พามารีวิวสวนเกษตร หนุ่มสกลนะครับคนบ้านประจวบ หนุ่มสกลคนประจวบ นี่ผมมะเขืออะไรพี่
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะนะปลูกแบบ นี่พี่เขาบอกว่าดินไม่ได้ถ่ายเลยนะ มาถากหญ้าคาแล้วก็ปลูกก็งามดีครับดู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 
ผมเสียค่า
ปลูกทุเรียนด้วยครับผมทุเรียน ทุเรียนมะเขือเปราะเงาะ
ชมพู่ <laughs> ชมพู่ก็ให้
ชมพู่โอ้โหถั่วสุดยอดโอ้ยถั่วเก็บไปขายแล้วเนี่ยดกน่าดูเลยเนี่ย
มาแล้ว
ดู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 ถั่วโอ้โหสุดยอด โหดกมากเลย นี่มันเมล็ดเมล็ดเราเก็บเองหรือว่าเราซื้อซื้อไหมมาพี่
ซื้อมาถุงหนึ่ง
อืม
ยี่สิบห้าบาท
โอ้โหยี่สิบห้าบาทกินได้เกินยี่สิบห้าบาทนี่ถั่วแปลงนี้ลงทุนอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีแต่ ปุ๋ยสามโล
ปุ๋ยสามโลแล้วงั้นโอ้โห ไม้เราเก็บ
แต่ไม่ได้ฉีดยาอะไร
อืมเก็บเองสุดยอดสวยงามมาก โอ้โหดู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  โอ้โหสุดยอด สวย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  นี่ครับพามาดู ส่วนของพี่อะไรนะพี่ชื่ออะไร
อำพร
พี่อมพรนะโอ้หนุ่มสกลครับ ได้แฟนประจวบมาทำสวนเกษตรเล็กอยู่ที่ประจวบนะ เป็น หนุ่มบ่อน้ำมันนะเนี่ยดูดู โอ้โหสุดยอด ดู ในในบ่อนี่บัวสีม่วงนี่นะพี่นะ ดูครับ
บัวสีม่วง
สุดยอดไหม กระดำน้อยคอยรัก หนุ่มสกลคนประจวบ นี่ชะอมนะครับ แล้วมีปลาไหมพี่
นี่
มีนะโหสุดยอด บ่อขุดแล้วก็มีบัวอยู่นะครับมีปลูก ไว้เต็มเลยดูดู โอ้ มะพร้าวพันธุ์อะไร
มะพร้าวน้ำหอม
ดูว่าส่วนชีวิต slow life ไหม โอ้โหสุดยอด มะเขือมะพร้าวแถวหนึ่งมะเขือแถวหนึ่งสับตะไคร้ขนุนขนุนพันธุ์อะไรเนี่ย
พัน เพชรราชากับแดงสุริยา
โอ้โหตัวฮิตจะด้วยนะครับเล่นตัวฮิตจะด้วยนะแหมวงในเลยเนี่ย
<laughs>
ดูครับเป็นขนุนที่กำลังนิยมนะครับ สุดยอด โอ้นี่นี่ก็นี่ต้องเข้าใจนะมันอาจจะงามบ้างไม่งามบ้างพี่เขาบอกว่าเนี่ยคือที่ที่ว่ามันมันไม่ได้มีการไถเพิ่งมาไถเมื่อนี่เองก็จะปลูกข้าวโพดมั้ง ปลูกข้าวโพดพันธุ์นมสด
นมสด
สุดยอด ปลูกกล้วย
กล้วย
อืม
กล้วยน้ำว้าใหญ่อันนี้มะเขือพวง
อืม มะเขือพวง นี่นะ
<laughs>
เพาะเองหรือว่า
เพาะเอง
โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้ซื้อ
นี่ครับก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้ ปลูกสุดยอดสวยดีเดียว พี่เขาจะไม่อยู่เดี๋ยวนี้ปลูกสร้างกระหน่ำกระหน่ำน้อยคอยรักไว้เดี๋ยวต้องไปทำงานที่ไอ้ไอ้ไอ้บ่อมันนะ
ไอ้บางปะกง
มามากงอีกโอ้โห ชีวิตช่วงโควิดก็มาอยู่ใช้ชีวิตเป็นแนวหนีโควิดมาจากบางปะกงนะมาใช้ชีวิตปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ที่ประจวบนะครับหนุ่มสกล คนบ้านเราครับผม แต่ไฮไลท์ที่นี่ผมมีพาดูไฮไลท์ที่นี่พี่เขา นี่ครับสุดยอดเลย เห็ดปวกเห็ดโคน นี่อุ้ยนี่นี่พี่บานเลย
ฮะ
จริง
ฮะ
กำลังขึ้น
ไหน
นี่
เลย
โอ้ ดู
กำลังขึ้นเลย
เนี่ยดอกหนึ่ง
ไหน
สองดอก
เออ
นี่
กำลังขึ้น
เออมันเนี่ย
หาไม่เจอ
เนี่ย
เลย
เนี่ย
โอ้
เนี่ยดูดู
โอ้กำลังขึ้น
โอ้โหชีวิตปลูกผักปลูกหญ้ากิน หลายหลายเห็ดปวกขึ้นเต็มเลยนี่ นี่ดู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 
น่าจะขึ้นแถวๆนี้แหละข้างนอก
โอ้โหชี นี่ อันนี้มันอายแล้ว นี่ดูดูเสียงขึ้นดูไหม
เออ
สุดยอดพามารีวิวอืม
กำลังขึ้น
นี่ครับ พามาดูชีวิตโซไลท์ครับหนีโควิดมาครับมาปลูกกระหน่ำอยู่ที่ประจวบ หนุ่มสกลคนบ้านเฮาครับ นี่นี่สุดยอดไหมเดี๋ยวเขาจะมาปลูก ข้าวโพดนมสด ปลูกกล้วยนี่ทำทุกอย่างใช้มือนะใช้มือช่วงเวลาสามนี่คือสามเดือนนะสามเดือนสามเดือนดูปลูกทุกอย่าง
สามเดือน
มีทั้งพืชสวน คือคือพืชเศรษฐกิจที่นี่ด้วยคือเพชรราชาแดงสุริยาคือตัวกำลังมาแรงรู้ด้วยวงในด้วย แล้วก็ เป็นกระหน่ำน้อยวันนี้โหชีวิตง่ายๆ คือว่าตอนตอนอยู่บางปะกงนี่มันก็ชีวิตมันแออัดนะนะมันเคร่งเครียดทำงาน เกี่ยวกับพี่ก็ทำงานเกี่ยวกับบ่อมันเหรอใช่ไหมใช่ไหม นะครับอยู่กับบ่อมัน
เกี่ยวกับแท่นเกี่ยวกับสี
เกี่ยวกับแท่นน้ำมัน
สีฝุ่นเยอะ
แล้ว ช่วงโควิดก็มาใช้ชีวิตแบบนี้มาปลูกกระหน่ำอยู่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกทุเรียนปลูกผักทุกอย่างกินที่โซลาร์ไลท์ครับเอาภาพฝากกันนะครับพี่อมพร พี่เขาไม่ได้ออกสื่อหรอก โดนลิขสิทธิ์ก็ประมาณแค่นี้ครับพามาฝากครับงบ พามาชมบ้านหลังนี้ครับงบ สี่พัน บาทคือ สี่พัน บาทนี้คือเรา มีซื้อแค่กระเบื้องเสา
เอา
ไม้ด้วย
ไม้ก็ น่าจะซื้อไอ้ไม้แปร
ไม้แปรคานไอ้คานไม้คานนะ
เออ
แต่ก็คือซื้อมือสองอีกก็คือซื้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 อราคากันเอง
มือสอง
ก็เกิดว่าพี่ก็บอกถ้าเรา ซื้อมือสองซื้อหมดนี่ทำแบบหมดนี่เราซื้อทั้งหมดเราจ้างหมดก็น่าจะเกิน สี่พัน
น่าจะเกิน
อ่า เป็นความรู้กันก็เกิน สี่พัน แต่ว่าเกิดว่าเราสามารถที่ทำเองได้เราหาซื้อของถูกๆต้นทุนถูกๆได้มาทำเป็นกระหน่ำน้อยๆก็อยู่ได้มีความสุขมันไม่เกี่ยวครับมันเกี่ยวที่ใจของเราความสุขมันอยู่ที่ใจของเรา มันไม่อยู่ที่อะไรหรูหราตอนนี้มีความสุขมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม